โอ้ ป้าเพ็ญไลน์มาบอกขอยืมตังค์ 3,000 เปิ้นจะเอาไปเยียะหยังนี่ จะเอาเงินไปทำอะไร อ้าว ก็ผัวคนไหน ก็ผัวเปิ้นก่ำลังต๋ายไปอาทิตย์ตี้แล้วเนี่ย ก่ำลังเผาไปเมื่อวันติ๊ดตี้แล้วเนี่ย โดนหลอกแน่เลย เธอเป็นใคร นิสัยไม่ดี เออ ทำอย่างนี้ได้ยังไง
วัยเก๋าเฮาต้องฮู้เท่าทันสื่อนะเจ้า บ่ดีหลงเจื้อแชทหลอกลวง หรือว่ามีข้อความหลอกลวง ส่งมาเพื่อขอยืมสตางค์ จะอั้นจะอี้ ทางที่ดีต้องสอบถามไปยังต้นสายปลายเหตุเลยนะเจ้า โทรไปสอบถามเลยว่าแม่นเจ้าตั๋วแต๊ก่อตี้ตั๊กมายืมสตางค์เฮา หรือมีคนตกเป๋นเหยื่อ สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนมาตี้หน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค วัยเก๋าเฮาต้องฮู้เท่าทันสื่อ เช็คก่อนชัวร์ ก่อนใช้ก่อนแชร์เจ้า สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เจียงใหม่